รักน่ารักน่ารักน่ารัก เหมือนได้ของเล่นใหม่อ่ะตอนนี้มันได้ของเล่นใหม่อ่ะดูดิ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 ดู
เธอเจ็บฉันกำลังไปนะฉันคงอย่างดีกับเธอแต่เธอกลับยำใจฉันและในวันนั้นเธอบอกถึงมันไปแล้วถ้าเกิดคนเก่าของเธอมันดีจะเลิกกันทำไมวะฉันยังนึกถึงตอนที่มีเธอคู่กาย
เว้ย เฮ้ยกูได้ก่อนกูได้กาชากูได้กาชาสี่สิบลูกกูตอบคำถาม <laughs> กูได้กาชาสี่สิบลูกกูได้กาชา
ตอบอะไร
ปาเจลาจาเนี่ยกูตอบคนแรกเลยเฮีย ปาพยายามที่สุดอะ
กล้าไปรอสภา
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมไป
ซื้อแม่ไปแล้ว
หนูสุ่มก่อนเลยหนูได้อันนี้มา เดี๋ยวมิจะได้มีอะไรตัดโอเค
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
คนนี้ไม่ใช่เมลลูกฉัน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยได้รถ
พี่ บอก
ได้รถอีได้รถกูได้รถแล้วกูได้รถแล้ว กูได้รถแล้วอ้า อันไหนวะ นี่ เอ้ยนั่งสี่หรือสองอ่ะอุ้ยรถแรงรถแรงรถแรง รถนั่งสี่มีนั่งสี่ นั่งสี่เลย
ซ้อมใช่ไหม
เอ๊ะแล้ว เอ๊ครับ
พี่เมล เราค่อยมาวิ่งพรุ่งนี้กันเลยเนาะ
เออเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้น้อง <laughs> รถแมวน่ารัก เออนะ โอ้ดีดีดี เย้ รถแมว
เราใช้หนีไม่ได้หรอมันรถเหมือนกันอะ
มัน มันมันเร็วพอ <coughs> พอที่จะหนีไหม อัปเกรดเลยตัวโบก็มีเบรก อัพให้หมดเอาให้หมดกงกงเกียร์เกียร์ อัพให้หมดโชค อัพให้หมดอัพให้หมดเกราะด้วยอะ เทอร์โบอัพให้หมดอะ เฮ้ยนี่เป็นล้อเหรอล้อสีขาวดีอยู่แล้วอะ สีรองอันนี้เป็นสีอะไรอะ เออมันเปลี่ยนสีไม่ได้รถแมวเปลี่ยนสีไม่ได้อะ นี่มัน ประเภทของสี อัพฟรีหมดเลยเหรอใช่มีอัพฟรีหมดเลย ส้มแล้วกัน ล้อมเปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้วล้อมไม่เป็นไร
ที่แข็งแรงแต่มันไม่ใช่ใจแต่มันดันเป็นหน้าที่ทนทานฉันได้บนบานแต่พอแม่คงคาพร้อมกับเม็ดฝนที่เทลงมาขอวอนให้ช่วยให้ตัวเธอได้หลุดพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอทนมาคนเหี้ยคนเลวคนชั่วคนโง่และก็รวมถึงฉันที่เป็นคนพาลแต่เธอเชื่อไหมล่ะฉันไม่มอง
เปลี่ยนไม่ได้อ่ะ ไฟหนูเอาเป็นส
ไม่เป็นไรอยากีให้เธอหนีไปฉันขออยู่เงียบๆพร้อมกับการผิงไฟจะทำอะไรกันเรื่องของเธอจะได้ตัดสินใจความรู้สึกที่เสียไปฉันขอเป็น
เล่นร้านไหนอ่ะคนครบยัง
สีขาวปกติด้วย
คนรับซื้อขอโทษด้วยถ้าบางทีฉันตื้อความรู้สึกเก่ามันทำให้เราได้คิดอะไรมันทำให้ตัวของเราได้เวลาพักฟื้นฉันไม่ได้เรียกร้องไม่มีแรงจูงใจแต่ขอโทษและกันที่ในบางครั้งฟูมฟายฉันก็รู้แหละว่าสิ่งที่ทำ
นีออนนีออน นีออนสีนี้เลย ศูนย์บาทอ่ะ
ไอ้ห้าร้อยโลอ่ะมันต้องใส่ไงอ่ะ
มันดูแฟร์แต่หัวใจที่เหลือทั้งหมดฉันได้ยกมันให้คุณไปคิดถึงแค่ไหนก็ไม่มีสิทธิ์มาจับเสื้อ
อ่าห้าร้อยโลใส่อย่างใส่ของที่ไม่โพมันก็ไม่โพอยู่แล้ว
เธอเหมือนกันไกลที่พร้อมจะตัดเชือดจะทำฉันตายได้แต่ทำให้ฉันก็อักเลือดไอ้เหี้ยแม่งเจ็บชิบหายไอ้สัตว์กูแม่งคิดถึงชิบหายไอ้สัตว์
ใส่อย่างละร้อยหกสิบหกแล้วก็ในตัวชุดหนึ่งในตัวหกสิบ ห้าร้อยโลใส่ในรถอย่างละร้อยหกสิบหกไม่รวมน้ำมันนะน้ำมันไม่ต้องใส่
เคยไล่เขาออกไปจะงงแงทำควยอะไรไอ้สัตว์กูแม่ง
อ่า ทุกอย่างร้อยชุดทุกอย่างร้อย
อ่าทุกอย่าง
ไม่ไหวแล้วว่ะ
หกสิบหก
ร้อยหกสิบหกยก
ไอ้สัตว์กูควรไปตายใช่ไหมไอ้สัตว์ถ้าหากความรักคือลมหายใจตอนนี้กูตายไปแล้ว
อ่าเออทุกอย่างเลยร้อยหกสิบหกแล้วก็ในตัวหกสิบ
ตัวหกสิบ
ไอ้สัตว์
มีนี่เลือกลายเหรอ อันนี้คือลายเหรอ เฮ้ยแต่หนูชอบ หนูชอบสีส้มอยู่นะ นี่หนูชอบสีส้มอ่ะ สีส้มก็สวยนะ เมลได้มานานแล้วใช่มีหนูอยากได้มานานแล้วอยากได้แมว น่ารัก น้องน่ารักหนูอยากได้มานานแล้ว อันนี้ อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยน เอาเป็นนอนไม่ต้องใส่กระจก แตร นี่ดีกว่าเสียง อ่ะไป โอ้ <laughs> รถแมวในที่สุดก็ได้โอ้ยแรงแรงเร็วมาก โอ้โคตรไวอ่ะโคตรไวอ่ะ <laughs> ถ้ามาทำงานดำได้โคตรดีอ่ะกาฟิลหรือกาฟิลสีส้ม โอ้ดูดิดูโคตรไวโคตรไวดูดิดูดิ โคตร <laughs> เร็วอ่ะสองร้อยกว่าเลย ดูดิโคตรไวอ่ะโอ้แต่มันทิ้งอยู่ โคตรไวอ่ะโอ้นั่งสี่ด้วยโอ้ พี่ทำคลิปเสร็จแล้วนะโอเคครับเดี๋ยวมีเดี๋ยวผมไปดูครับเดี๋ยวลงไลน์เดี๋ยวผมไปดู นี่ กาฟิวจัดกาฟิวหนูกาฟิว เรียกทีคือปิวอยู่ <laughs> เอ้ยรถแมวน่ารัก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  เหมือนได้ขอเล่นใหม่อ่ะตอนนี้มันได้ขอเล่นใหม่อ่ะดูดิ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  ได้ขอเล่นใหม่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 แล้วได้ขอเล่นใหม่เลยได้ขอเล่นใหม่แล้ว ได้ของเล่นใหม่ได้ของเล่นใหม่รถแมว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 น่ารักอร่อยอร่อยสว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 ย